เงือ่สมนิฮอรอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่งัวเนาคลึงเชียเปิลก็หัอกอันหนับนะหัอกมะนาวเราเตยหั่นอกมะนาวนะเชียการหนับเนี่ยหนี่ยสมกับแกฮันแหนนะแก่หนอนบุยนะปลาช่อนทะเลครับมาวันนี้ก็คือน้ำพริกกะปิมะนาวแล้วก็ผักหลากหลายนะครับเนีย่ยเกาหมวยไพรเนี่ยนะหนะัวเน่าบอกหรือเสียงหมดแลนะ้แต่แต่ทีเนี่ยก็แคลาตเตอร์เตยขอบมากันนะเชิม่มอ่ะแกงมันสาวอีกแล้วนะครับร้อนๆเลยครับเนี่ยเต้ามากรนะต่สดนี่นะ ดาก็หวานมากครับเป็นเชีพอรก็มแบบึงจอดาแต่เย็นแล้วกวชี่ที่านเดินไหลได้แชมมาต้อนะตาต่อติ๊กลารอต่หนุ่มนะกงาหน้าก็ติโรลๆก็ได้ติต่อหนุนะ่มาวีกอยังนุ่งแรงก็ได้จอดละอุ่นาวีเราเถอะกลา้านก็ว้หมันลอกต่นะพเพ่าว่จะมารับมะนาวก็เลยเหรออืมขอฮะอร่อย ไปกว,วนจุกแรกวันมันกัไปกฟิสัจจนะไปกกคิดเบาอ่ะอ,อ,อร่อยมาก อตัตีจ่ายน่ะนะเกล็ดก็มันๆครับอร่อยมากว่นคุณกูเชียบอะเชียบองก็มันเจอะรดเยอะ ก,กำลังดีเลยครับไม่เค็มมากเสียปังกระรักกลับเสียนับนะเสียให้มามก,กัน เกาหมยดอกขมิ้นครับอันนี้ไปย่างนะครับปลาอดิบหมาูแล้วนะปลาดิบที่ข้อหนูบอกเนะี่ย ครับำโตโต่มาสโตเตอร์เราได้เย,ยอะอร่อยมาก ham to to makh to ra đây vậy. Ừm. này là cái quan lý sơn của เกีหายช่นี้นะเยาะ่างล้นโซนกลายตนทะี่เราได้อัว ่าตาดินเดกชีรักปลายเปิจะน่าอวนมืนะผมอีกหลายนี่จะชีสรกแก่นะตามืายในเปิลนะได้กลนหะกมะนามะรกในกอกชะรักขวายนะแล้วเนหะรักปลาไไปกอกเสียเอ่อกวนแพตาจะได้ตีภายในจปราวจะได้นะจะชีสรกแก่่บรรยากาศกลายราะาจะชีอวนชีมก็ให้ก็บได้เชิชีอวนมืนนะย่นกุโดะมานปตินะไอะกแบบนาได้เชียข้อ รักไปหลายสิหมูป้อมนะรักแกรักนะ่าสิมป้อมก็มขัอเจ้าแฝดตาเจ้าชีรักนะับเฮอยะขอ,ขอมากัน เล็ก็ตัตตนนาตัดงเซมเซล้วะมวยได้ปแปรงหนูก็กวาดเลยนะหนูชูกแกลดเนะม,ยมวยคําซอแปร,แรงนงก็ข้ามาขอมัก็เลดก็เกือชน,นาะเผอชร์กมานาอืตอ่รกมานาอย่า พอวีใช่นนะราดไทยแบบนี้ไปเลยเพรคลุกคเข้ากันไปเลยครับเพาวีนะกาาะกลาดอะไรกว่ามาครับเพื่อนอืมวุ้ยหายอะไรไปหละเนาะตามมาไดาเลยอินเ่ออร่อย รอบนี้ทอดแบบไม่กรอบนะครับเพื่อที่ได้เขียวด้วยนะถ้าทอดกรอบไปอ่ะอันนั้นต้องทําเป็นกับแกลมถึงจะอร่อยจะกินกับข้าวไม่ต้องทอดกรอบมากครับประมาณนี้กําลังดีเลยอืม,อม,อมไม่ใด้เขียวเลยครับลื่นลงไปแล้ว เ,เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากครับดูชาบนี่เปล่าล่ะเข้าหมดกระมังเลยครับปลางอดอะมัวสลอยไรันแหละ มากเลยครับผ้าหมากไก่เ <gehört> ป็นเตยอย่างไรแต่ตัดได้สดข้อ